พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
เห็นหน้าแบบนี้นะครับอาตี๋ 100% ครับ สมัยก่อนเนี่ยพลจะชอบทานขนมอะไรที่แบบมีความเป็นจีนๆนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีขนมอยู่ตัวหนึ่ง นั่นก็คือคุกกี้ที่เนื้อของเขาเนี่ยเป็นถั่วลิสงแบบแน่นๆเลยนะครับ จะเป็นคุกกี้ถั่วลิสงสไตล์จีน หรือคุกกี้ที่มีชื่อว่า Chinese Peanut Cookie นั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราทำกันครับ Chinese Peanut Cookie ส่วนประกอบหลักก็คือถั่วลิสงนั่นเองนะครับ ซึ่งเวลาที่เราคิดถึงถั่วธัญพืชก็ต้องคิดถึงไร่ทิพย์อย่างแน่นอนนะครับ ไร่ทิพย์มีถั่วลิสงหลากหลายรูปแบบมากนะครับ อันนี้เป็นแบบทั้งเม็ดเลาะเปลือก อันนี้เป็นแบบทั้งเม็ดที่มีผิวเปลือกมาด้วยนะครับ วันนี้เราใช้แบบที่เป็นเลาะเปลือกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ถั่วลิสงเนี่ยเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดี แล้วก็มีใยอาหารสูง นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอยู่หลากหลายมากทีเดียวครับ รวมถึงวิตามิน B1 B3 B6 วิตามิน C รู้ว่าดีอย่างนี้แล้วนะครับ รีบใช้เลยครับ เดี๋ยวพลจะชั่งน้ำหนักออกมานะครับ 250 กรัม หลังจากนั้นนำไปอบ 20 นาทีครับ ที่ 170 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนครับ หลังจากที่ออกจากเตาอบนะครับ เราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องประมาณสัก 20 นาทีครับ ถั่วเย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำใส่เครื่องบดสับปั่นให้ละเอียดดีครับ ส่วนประกอบของแห้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คุกกี้สไตล์จีนเขาจะใช้น้ำมันถั่วลิสงนะครับ เราใส่ตามลงไปเลยครับ แล้วก็คนนะครับ คนจนส่วนผสมจับตัวกันครับ หลังจากที่เราคนไปสักพักนะครับ สุดท้ายเราจะใช้มือนวดนะครับ ให้ส่วนประกอบเนี่ยจับตัวเข้าด้วยกันครับ วันนี้นะครับในการอบเนี่ยพลจะขึ้นรูป 2 แบบให้เพื่อนๆเป็นทางเลือกครับสำหรับแบบแรกนะครับ เราจะแบ่งโดออกมาเป็นก้อนละ 10 กรัมครับ เราจะปั้นเป็นก้อนนะครับ ใช้พิมพ์วงกลมนะครับ ใส่ลงไปครับ แล้วกดให้เป็นก้อนแบนลงครับ ในรูปแบบแรกนะครับเราจะอบที่ 170 องศาเซลเซียสโปรแกรมไฟล่างไฟบนพลปั้นโดนะครับของคุกกี้แต่ละชิ้นเนี่ยน้ำหนัก 10 กรัมแล้วก็ใช้คัตเตอร์วงกลมขนาด 4 เซนนะครับเป็นตัวแม่พิมพ์นะครับใส่โดลงไปนะครับแล้วก็กดให้แบนลงหลังจากนั้นนะครับเราก็แปะเม็ดถั่วลงไปตอกไข่ตีให้เนียนดีแล้วก็กรองนะครับทาลงบนหน้าบางๆไซส์นี้นะครับเราจะใช้เวลาในการอบอยู่ที่ 20 นาทีครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเราจะใช้ตัวพิมพ์กดเขาจะเป็นพิมพ์รูปถั่วนะฮะเราจะใช้โดทั้งหมด 20 กรัมเราขึ้นรูปช่วยเขานิดหนึ่งนะครับขึ้นเป็นวงรีแบบนี้แล้วก็นำไปคลุกกับแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับคลุกเสร็จแล้วเขย่าแป้งส่วนเกินออกนะครับให้แค่เคลือบบางๆก็พอวางลงบนถาดเอาพิมพ์ครอบนะครับแล้วก็กดครับผมนี่นะครับเราก็จะกดคุกกี้ออกมาเป็นรูปถั่วแบบนี้ครับ สำหรับส่วนที่เราขึ้นรูปเป็นรูปถั่วนะครับไม่จำเป็นต้องทา egg wash หรือทาไข่ไก่นะครับสามารถนำเข้าอบได้เลยใช้เวลาในการอบอยู่ที่ 25 นาทีครับ พักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะนำมาพักให้เย็นสนิทบนตะแกรงครับคุกกี้ถั่วลิสงนะครับโดยเฉพาะรูปแบบที่เรามีวางถั่วลิสงอยู่ตรงหน้าคุกกี้ต้องพักให้เย็นสนิทค่อยรับประทานนะครับถ้าออกจากเตาใหม่ๆเนี่ยครับในขณะที่ยังร้อนอยู่เวลาที่เราหยิบจับเนี่ยชิ้นคุกกี้อาจจะแตกและตัวถั่วเนี่ยกัดลงไปอาจจะรู้สึกว่าเขานิ่มเพราะว่าเขายังไม่เย็นลงที่อุณหภูมิห้องดังนั้นพักให้เย็นลงก่อนนะครับจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะครับก็หอมด้วยกลิ่นถั่วลิสงและก็ได้โปรตีนดีๆครับนี่นะฮะลองดูเนื้อสัมผัสของเขาครับคุกกี้สูตรนี้โดดเด่นที่รสชาติและก็คุณค่าดีๆของถั่วลิสงลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ